สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกับเพื่อนนะครับก็มาอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชานะครับ นี่นะครับพอเราซื้อตั๋วแล้วเนี่ยเราก็จะได้แผนที่นะครับแล้วก็ที่ห้อยข้อมือมา และนี่นะครับก็คือโซนของน้องหมูเด้งนะครับ ซึ่งก็เป็นเซเลบชื่อดังไปแล้วนะครับตอนนี้
หมูเด้ง นี่นะครับหมูเด้ง
ที่นี่จะมีรถรางผ่านเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีสถานีให้เรายืนรอ ซึ่งค่ารถรางเนี่ยก็คือ สามสิบห้า บาทนะครับ ใครที่มาหลายคนหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับ ก็ไปเช่ารถกอล์ฟขับได้ แล้วก็จะมีบางโซนนะครับที่เขาให้เราเนี่ยเอารถส่วนตัวขี่ไปได้ด้วยนะครับ
อุ้ยนี่มีไฟ
วันที่ผมมานะครับเขาก็จะมีรอบโชว์เพนกวินเนี่ยสองรอบ ก็คือ สิบโมงกับบ่ายสอง เพนกวินที่นี่นะครับผมเขาจะไม่มีการโชว์แบบผาดโผนหรือว่าจะมีการโชว์การลอดห่วงอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเขารณรงค์ในเรื่องของการไม่ละเมิดสิทธิสัตว์นะครับ
และก็มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ถึงหก กิโลกรัมนั่นเองนะครับสำหรับช่วงฤดูผสมพันธุ์นะครับของเจ้าเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนั้นนะครับจะอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับเขาก็จะจับคู่นะครับทำรังวางไข่นะครับอยู่ตามแถบ
โชว์ที่นี่นะครับก็เลยจะเป็นการโชว์พฤติกรรมของเพนกวินนะครับ การว่ายน้ำ การทานอาหารนะครับ และที่นี่นะครับก็เป็นที่เดียวที่ให้อาหารเพนกวินได้ครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูตอนนี้ไม่ต้องเดินเข้าไปมันจะสวยมากเลย แต่เอาหน้าไปถ่ายรูปมากเลยนะ
เข้า
เฮ้ยเดลัสเฮ้ยเดลัสเอฟเ
อ่ะทุกคนเดิน
รูปฟลามิงโก อาการแบบนี้คือการนอนพักผ่อนของเขานะครับจะมีในสองลักษณะการนอนสองขากับนอนขาเดียว
มันตัวนี้ไม่เห็น
เขาสามารถคอเขาสามารถหมุนได้
นั่นดิ
หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
มือทุกขา
อาจจะเป็นโซนอาร์เจนตินาเราอยู่ตรงตรงนู้นเป็นโซนออฟแอฟริกานี่โซนออสเตรเลียอาจจะคนละสายพันธุ์
จริง
<laughs>